ก็กราบสวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบบ MJ อีกเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้แบมก็จะมารีวิวของเข้าใหม่แล้วก็มี เอาของแอบมา spoil กันบ้างนิดหน่อยนะคะ มาดูกันว่าจะมีอะไรบ้างนะจ๊ะไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยอย่างแรก นี่นะคะทุกคนก็คือเล่น 5 ทีฟรี 1 ทีอินฟูอินใจ เย้ อ๋อ อันนี้ก็คือแบบถ้าสมมุติว่าเราสุ่ม 5 ครั้งเราก็จะได้บวกเพิ่มอีก 1 ครั้งก็เป็นท่าเต้นนี้เลยนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาสุ่มกันเลย ดูกันว่าเราจะหมดเท่าไหร่ อ๋อ ถ้าเราสุ่มไม่ได้เราสามารถ เอาโทเค็นไปแลกได้นะทุกคน โอ้ เดี๋ยวเราดูก่อนว่ามันต้องใช้แลกเท่าไหร่ 100 โทเค็นนะคะ แลกเป็นท่าเต้นนี้ แล้วก็ถ้า 80 โทเค็นจะได้เป็น skin รถสปอร์ตนะจ๊ะ แต่ว่าเราจะเอาแค่ท่าเต้นนะคะทุกคนไป ไปกันต่อค่ะ นะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาแลกกันเลย โอเค ของมันต้องมีอะนะทุกคน เราจะต้องเก็บไว้ก่อน เผื่อแบบปุ๊บปั๊บได้เป็นท่าลงท่าแลอะไรเงี้ย อันนี้ใครที่สนใจจะสุ่มก็สามารถมาสุ่มได้นะทุกคน เหลือเวลาเพียงแค่อีก 12 วันเท่านั้นเองนะจ๊ะ มีวันที่ 2 พฤษภาคมถึงวันที่ 14 พฤษภาคมเท่านั้นนะจ๊ะ ใครที่สนใจก็รีบๆมาสุ่มกัน อันนี้ก็จะเป็น Neon Drifter Booyah Pass Season 5 นะคะทุกคน โอ้ ชุดน้องเขาน่ารักดีนะ เดี๋ยวเรามาดูรางวัลก่อนได้เป็นอะไรบ้างนะจ๊ะ นี่คือถ้าสมมติว่าเรากดเลยขั้นใช่ไหมทุกคนเราจะได้ชุดผู้หญิงนี้ น่ารักน่ารักแบบนี้ไปเลย เรามาดูชุดผู้ชายจะเป็นยังไงนี่นะจ๊ะ ชุดผู้ชายก็จะประมาณนี้ แต่ว่า Booyah ซีซั่นนี้มีท่าเต้นด้วยนะ นี่ เยส เยสท่าเต้นนานนะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาเลื่อนขั้นกันเลยนะจ๊ะทุกคน เลื่อนขั้นเท่าไหร่ 400 ก็พอมั้ง เพราะว่ามันยังไม่ถูกใจเท่าไหร่นะทุกคน ถ้ามันสวยมากๆ แบบถึงจะแบบให้มันเป็นแบบอันสูงๆคือแบบ กดแล้วกันเลย เอาเป็นอะไรดี เอาเป็นฉลามไหม เหมือนว่าฉลามมันจะยังไม่มี ของ Booyah Pass ซีซั่นนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ใครที่สนใจอยากจะเติมก็สามารถมาเติมได้นะจ๊ะ มีวันที่ 1 พฤษภาถึงวันที่ 30 พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะจ๊ะ และก็จะมีเป็น Lucky Royale นะคะทุกคน นี่ เป็นบัตร diamond นะ ใช้บัตร diamond ในการซื้อ แบบว่าชุดน้องมันน่ารักดีนะจ๊ะ นานๆทีจะมีแบบชุดผู้หญิงขาสั้นแบบเท่ๆอย่างนี้มา เดี๋ยวเราก็จะมาจัดกันสักหน่อยนะจ๊ะไป โอ้โห นึกว่าได้ โอ้โห นี่มันหลอกกันนี่นะ อุ้ย ยังไม่ได้ที เรามาดูว่ามันจะใช้แลกเท่าไหร่ อู้ไม่มีให้ใช้แลกด้วย อันนี้ต้องสุ่มอย่างเดียวนะทุกคน <laughs> เรามากดอีกสักครั้ง โอ้โห มันจะเยอะเกินไปแล้ว ไม่ออกเลยเหรอพี่ แค่นั้นเลย ออกยากออกเย็นไป โอ้โห ไปหมดไปเท่าไหร่ 3,000 ถึงไหมวะ แบบลืมดูว่าตอนแรกแบบมีเท่าไหร่ โอเค อันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ใครที่สนใจอยากจะสุ่มก็สามารถมาสุ่มได้นะ มีวันที่ 1 พฤษภาคมถึงวันที่ 31 พฤษภาคมเท่านั้นนะจ๊ะ และก็จะมีเติมครบรับหมาป่าโลหิตอาฆาตนะคะทุกคนจะได้เป็นกระทะถ้าเติม 99 เพชรนะคะ แต่ถ้าเติม 299 เพชรอันนี้ก็จะได้เป็นตัวละครแล้วก็เป็น skin มันไปเลยนะคะทุกคน ก็คือเท่มากนะจ๊ะทุกคน แล้วก็ ของที่จะมาเข้ามาใหม่ในเร็วๆนี้นะจ๊ะทุกคนก็จะเป็น ปืนใหม่นั่นเอง เป็นปืนเวล 7 นะจ๊ะ นี่นะคะทุกคน นี่คือปืนใหม่ที่จะเข้ามานะจ๊ะทุกคน เป็นซองยาวนั่นเอง อันนี้เลเวล 8 อันนี้มีถึงเลเวล 8 เลยนะคะทุกคน ปกติจะมีแค่เลเวล 7 ใช่ปะ เห็นปะ ทุกปืนจะมีเลเวล 7 หมดเลย แต่ว่า มีซองใหม่ที่จะเข้ามานี้นะคะทุกคน จะเป็น เลเวล 8 นะจ๊ะ อันนี้แบบไม่รู้ว่าจะอัพเท่าไหร่ เวล 1 นะคะทุกคน ส่วนนี้จะเป็นเวล 2 เวลายิงคนตายมันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะทุกคน เอฟเฟกต์ชื่อตอนสังหาร เวล3ก็จะประมาณนี้ อันนี้เอฟเฟกต์ในการยิงนะคะทุกคนนี่เวล4เนาะ เวล5ก็จะเป็นเอฟเฟกต์เวลาเรายิงคนตายนะ เวล6ก็จะประมาณนี้ อันนี้เวล7ก็จะเป็นแบบท่าทางนะคะทุกคนนี่ เวล8จะเป็นท่าโคตรเท่อะบอกแค่นั้นแหละ ใครที่สนใจก็ห้ามพลาดละกัน โอเค ของเข้าใหม่ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แบมด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย